ก็ไม่ไปนะฮะอันนี้ก็คือหมายความว่าเรามีการสร้างคุณค่าทุกกระบวนการนี้เป็นการสร้างคุณค่าทั้งหมด แต่ข้างบน support activity นี่ก็เป็น firm infrastructure นี่ก็เป็นพวกในบริษัทเรามีทำอะไรกระบวนการhuman resource พวกไอ้บัญชีพวกอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยที่ทำให้มันเดินไปได้ Human resource management ก็คือการบริหารทรัพยากรบุคคลเทคโนโลยี development กับพัฒนาเมื่อกี้ก็ท่านพูดกับท่านอยู่ว่าประเทศไทยเราเนี่ยขาดตรงเนี้ย การพัฒนาเทคโนโลยีแล้วก็ procurement ก็พวกการกระบวนการจัดซื้อจ้างทั้งหลายนะฮะครับ อันนี้ผมขอสั้นๆเพราะเวลาผมโดนหั่น อันนี้พูดถึงว่าทางท่านอิสระท่านก็ได้พูดต่อไปอีกนะครับ ถึงการขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่ ความเป็นชาติแห่งการค้าหรือ trading nation ในภูมิภาคอาเซียนยกระดับพัฒนาธุรกิจบริการให้เป็นระดับ world class นะครับ อันนี้ ท่านครอบคลุมไปถึงธุรกิจท่องเที่ยวโรงแรมการประชุมแสดงสินค้านานาชาติหรือไมซ์ธุรกิจบริการเพื่อสุขภาพ wellness นะครับก่อสร้างออกแบบสร้างสรรค์อันนี้คือสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้เลยนะครับว่าสุขภาพนะฮะหลานมันแจ็คพอตพอดีมันเข้าตรงนี้พอดี ไม่ได้ตั้งใจผมทำเพราะชอบเฉยๆแต่ว่ามันแจ็คพอตพอดีก็ เลยกลายเป็นบูมมากเลยตอนนี้นะครับ ก็ทีนี้ ในส่วนของ ไมซ์เนี่ยผมไม่รู้ว่าทุกคนจะรู้จักไมซ์ไหม ไมซ์ MICE ตอนนี้ในประเทศไทยมีอยู่ทั้งหมด 5 แห่งและ 5 จังหวัดเราของขอนแก่นนี่เป็นจังหวัดที่ 5 ที่ได้เป็นไมซ์ ไมซ์ M ย่อมาจาก meeting I คือ incentive นะฮะ C ก็คือ convention E ก็ exhibition ก็คือเมืองที่เป็นศูนย์กลางแห่งการท่องเที่ยวประชุมสัมมนาจัดนิทรรศการนะครับ โดยทางสสปน ชื่อจริงยาวนะฮะก็เรียกสั้นๆย่อๆนะครับ ก็เป็นคนดูแลเรื่องนี้ก็ได้มาเซ็นสัญญากับขอนแก่นตั้งขอนแก่นให้เป็น MICE City นะครับ เป็นเมืองศูนย์กลางของการประชุมสัมมนานิทรรศการ แล้วก็ การเป็นไมซ์แล้วก็พัฒนาจังหวัดของเรา ดูว่าเราของเราขาดอะไรในความเป็นไมซ์ แล้วก็มีการทำ MICE Mart ไปนะครับ ก็คือคร่าวๆว่าเอาคร่าวๆเลยนะครับว่าเราก็รวบรวมว่าจังหวัดขอนแก่นเรามีที่พักยังไง มีห้องประชุมสัมมนา capacity ของเราเป็นยังไง มีบรรจุคนที่กี่คนรวบรวมข้อมูล เชิญ คนที่จะใช้บริการพวกนี้เข้ามารับทราบ คนที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจก็คือพวก organizer ทั้งหลายพอเวลาคนจะจัดก็จะถาม organize ว่าจัดที่ไหนดีเอา organize มารับทราบว่าของขอนแก่นเรามีอย่างนี้อะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็พยายามที่จะดูว่าจังหวัดของขอนแก่นเรามีจุดเด่นอะไรบ้าง ไมซ์อีกถ้าเราไม่นับกรุงเทพเนี่ยอีก3แห่งมันจะมีภูเก็ต มีพัทยา มีเชียงใหม่ ภูเก็ตเขาก็สวยสวยทะเลนะ พัทยานี่ก็มีน่าเที่ยวมาก เชียงใหม่ก็ภูเขาทิวทัศน์ขอนแก่นเรามีอะไรเนี่ย นะฮะ เราอย่าหัวเราะตรงนี้มีดีนะครับอันแรกก็คือขอนแก่นนี่เรามีความปลอดภัยสูงที่สุดในบรรดาเมืองใหญ่นะครับคดีอาชญากรรมในจังหวัดขอนแก่นเราไม่มีคดีร้ายแรงนะฮะ ไอ้ประเภทแบบM16 ไล่ยิงกันในจังหวัดเราไม่มีนะครับ แล้วก็อาชญากรรมเราก็จะเป็นอะไรต่อยต่อยตีตีฉกชิงวิ่งราวจุกจิกหยุมหยิมซึ่งไม่ใช่เรื่องร้ายแรงแล้วถ้าเราเทียบจำนวนคดีที่เกิดขึ้นกับจังหวัดใหญ่ๆเนี่ย ของเรามีนิดเดียวนะฮะอัตราส่วนต่อประชากรเราในคดีพวกนี้ต่ำมากก็ถือว่าจังหวัดเราเนี่ยปลอดภัยนะครับประชาชนเราเองก็มีความเป็นมิตรน่ารักนะฮะนักท่องเที่ยวมาไม่โดนต้ม เดี๋ยวน้อยก็ยังไม่โดนต้ม <laughs> ในอนาคตถ้าเยอะๆไม่แน่เหมือนกันนะครับเพราะเมืองท่องเที่ยวก็พัฒนาจากตรงนี้แหละนะครับแล้วเราต้องรักษาเอกลักษณ์ตรงนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็ ขอนแก่นเราเองการมาจัดประชุมห้องพักที่จังหวัดเราเองก็ถ้าเทียบ เราดูอย่างพูแมนเนี่ยคือ 2,000 กว่าเราห้องเดียวกันไปตั้งอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตอีก 5,000 เราไม่อยู่นะราคา เพราะฉะนั้นพูดถึงว่าค่าใช้จ่ายในการประชุมสัมมนาบ้านเราก็มีการที่ท่องเที่ยวเราเป็นเชิงวัฒนธรรมอะไรพวกนี้อันนี้ย่อๆคือเราก็ต้องรวบรวมตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ สร้างจุดขึ้นมานะครับในความเป็นไมซ์ของเราทีนี้ ย้อนกลับมาถึงของหอไทยก็พูดถึงระดับประเทศจากประเทศไทยเนี่ยก็ควรจะต้องพัฒนาเรื่องพวกนี้เพื่อดึงการประชุมสัมมนาจากนิทรรศการจากต่างประเทศเข้ามานะครับตอนนี้เศรษฐกิจไทยตอนนี้เริ่มกระเตื้องขึ้นนะครับตามตัวเลขของสภาพัฒน์ของอะไรเนี่ย มาจากสองส่วนส่วนหนึ่งมาจากค่าใช้จ่ายภาครัฐซึ่งจ่ายออกมากับงบประมาณต่างๆอีกส่วนหนึ่งนะครับอันนี้ต้องอวดเลยครับว่าเป็นผลงานของท่านรัฐมนตรีกอบการ วัฒนวรางกูลนะครับรัฐมนตรี ท่องเที่ยวซึ่งท่านเป็นประธานของการค้าจังหวัดประธานของการค้าไทยแล้วก็ได้รับเชิญให้เป็นรัฐมนตรีตอนนี้นักท่องรายได้จากท่องเที่ยวเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เข้ามาแล้วมีส่วนพยุงเศรษฐกิจของเราให้มัน กระเตื้องขึ้นนะครับ อาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็อย่างน้อยก็เริ่มเห็นว่ามันมีตัวบวกนะฮะ ก็ พวกเนี้ยมันมีผลต่อเศรษฐกิจเรานะครับ ทีนี้การพัฒนาด้านสังคมอันนี้หอไทยก็ไม่ได้ทิ้งนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงขับเคลื่อนประเทศไทยแล้วในการพัฒนาด้านสังคมโดยเฉพาะปัญหาความเหลื่อมล้ำนะครับซึ่งเราความเหลื่อมล้ำนี่ก็ขยายผลไปสู่การเมืองแล้วก็คงจะรู้ๆอยู่นะครับด่ากันไปด่ากันมา แต่หอเราไม่ไปยุ่งเรื่องความขัดแย้งอะไรทั้งสิ้นนะฮะเราก็จะคิดว่าเราจะแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำนะครับ ก็สิ่งที่เราทำไปเนี่ย